สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ TFBYJChannel นะครับ วันนี้เรามาพูดถึง สินค้า Transformer เหงื่อแตก <laughs> สินค้า Transformer ที่ กำลังจะออกเร็วๆนี้ มีตัวอะไรบ้างครับ ไปเลย ตัวแรกนะครับก็สร้างความ วีดวาดกระตู้หูมาก นะครับ ว่า คนที่เก็บสาย Ko เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย จะเล่นเป็น Oversize นะครับ ก็คือ ความสูงตั้งแต่ สามสิบ แต่ตอนนี้บางตัว มันยังไม่ออก แต่ตอนนี้นะครับ ก็มี ออกแล้วอีกหนึ่งตัวล่าสุดจะเป็นของ บี เอ็ม บี นะครับ ก็คือ Ko รหัส T สิบเอ็ด นะครับ T สิบเอ็ด ก็คือเจ้า Ratchet นะครับ Ratchet เป็นสีของภาคหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นตัว Ko ของตัว Masterpiece Movie Series นะครับ เอามา ก่อนหน้านั้น เขา Ko ออกมาโดยรหัส เจ เอส ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ทำสีให้สวยกว่าแค่นั้นเอง แต่ ไม่ได้ Oversize ใครที่เก็บ งานแท้นะครับ สีจะขัดใจดังนั้น ใครอยากได้สีสวยก็เล่นรหัส เจ เอส ศูนย์หนึ่ง ชื่อน่าจะเป็น Pioneer เสร็จแล้วค่าย เจ อาร์ รหัส เจ เอส ศูนย์หนึ่ง จะมีอีกหนึ่งสีให้เลือกก็คือเป็นตัวภาค สาม Dark of the Moon เป็นสีเขียวขาว ก็รหัสจะเป็น เจ เอส ศูนย์หนึ่ง แอล แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นสเกล ไม่ได้โอเวอร์เท่าแท้เลย คนที่เก็บงาน บี เอ็ม บี อยู่แล้วก็ จะเสียใจว่าตัวมันเล็กเกินไป แต่ตอนนี้นะครับ T สิบเอ็ด หรือ T สิบเอ็ด ที่เราเรียกกันเนี่ย มาแล้วนะครับ ให้ได้สั่งจองกันเรียบร้อยราคานะครับ สตาร์ทอยู่ประมาณสัก สองพัน ต้นๆนะครับ สองพัน ต้นๆ ความสูงนะครับจะอยู่ที่ ร่างหุ่นนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตร นี่คือสเกลของเขานะครับ ซึ่งถ้าเป็นรหัส เจ เอส เนี่ย จะอยู่ที่ ประมาณแค่ สิบแปด เซน นะ สิบแปด เซน แต่เป็น T สิบเอ็ด เนี่ย จะสูงขึ้นอีกสักประมาณ สี่ เซน บวกกับมิติตัว นะครับ ระบบการแปลงร่าง เหมือนเดิม น่าจะใช้ แบบเดิมก็คือโมของ Masterpiece Movie Series เอ็ม พี เอ็ม แต่ตอนนี้เนี่ย เรายังไม่ทราบว่า ระบบการแปลงร่างเนี่ยอาจจะมีแก้ไขเพิ่มเติมไหมนะครับ อันนี้ต้องรอลุ้นกัน แต่สาวกที่เก็บงาน Ko เนี่ยคงจะชื่นชอบตัวนี้ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ แต่มันต้องมีเพราะว่าจะเก็บให้ครบ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นที่ฮือฮา นะครับ สินค้าน่าจะออกอยู่ที่ประมาณนะครับ ผมเดาว่าเพราะว่าทางจีนยังไม่ได้แจ้งมา น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ก็คือสิ้นเดือนเมษายน นะครับ ดังนั้นท่านที่ รอก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมานะครับสำหรับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองตัวนี้เนี่ย ก็เป็นที่ ฮือฮา วีดวาดกระตู้หูกันมาเรียบร้อย นะครับ ซึ่งฉีกกฎเกณฑ์ทั้งหมดทั้งมวลของ ของเล่น Transformer นะครับ ก็คือรหัส เอ็ม เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เจ้า Optimus ภาค Bumblebee นะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ฉีกกฎเกณฑ์เนี่ย ก็คือ มันเป็นโครงเหล็ก นะครับ มันเป็นโครงเหล็กก็คือพูดง่ายแกนเหล็กทั้งตัว นะครับ แล้วเขาก็ ก็ทำพวก มือหัวอะไรเงี้ยให้อยู่ในตัวของแกนเหล็กนั้น นะ แต่ตอนนี้เนี่ยภาพตอนแรกออกมาเนี่ย ถ้ามันเป็นแกนเหล็กงั้นเนี่ยเรา ต้องคิดอยู่แล้วว่า เฮ้ยมันไม่น่าจะแปลงร่างได้ แต่ที่ไหนได้นะครับ มันสามารถแปลงร่างได้แล้วมี ความสูง สามสิบเซนติเมตรก็คือหนึ่งฟุต แล้วน้ำหนักของมันเนี่ยโคตรหนักเลย อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลกรัม ซึ่งตัวเนี้ยแล้วมันดันเหมือนเหมือนเหมือนมาก เหมือนกับตัวของ T ศูนย์ นะครับ ตัว ดี แอล เอ็กซ์ คือ ดี แอล เอ็กซ์ นี่มันแปลงร่างไม่ได้อยู่แล้วของ T ศูนย์ เนี่ย แต่ตัวนี้แม่งแปลงได้ แล้วมาแบบ เหมือนมาก นะครับ สวยจุดขยับดีนะครับ มีไฟ ตะกี้อ่ะตะกี้ผมขอโทษด้วยก็คือ Ratchet T สิบเอ็ด เนี่ย ที่เป็น Ko Oversize เพิ่มลูกเล่นมาให้นะครับ อันนี้ผมขอย้อนนิดนึง มี ตาไฟ แล้วก็ปืนที่เป็นไฟ แอล อี ดี อันนี้เพิ่มมาให้จาก T สิบ จากที่ไม่มีเลยนะครับ T สิบเอ็ด เพิ่มมาให้ ส่วนเจ้า เอ็ม เอ็ม ศูนย์หนึ่ง ของ Optimus เนี่ย จัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับ ที่ตามี ชิ้นส่วนที่เป็นแม่เหล็กหรืออะไรเนี่ยมีหมด พร้อมแท่นวาง แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ มันแปลกๆก็คือ ตัวนี้มัน pre มานานละนะครับ แต่ข่าวออกมาก็คือฮือฮาแต่ตอนนี้รูปที่มันเป็น prototype ซึ่งมันสมบูรณ์และลงสีเรียบร้อยแล้ว แล้วมียูทูบเบอร์เขารีวิวเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างที่จะแจ่มมาก แต่ ผมก็งงก็เลยไปหาข้อมูลว่าเขาเปิด pre อะไรยังไงนะครับ สรุปตัวนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ หกพัน กว่าๆนะครับ หกพัน กว่าๆบางคนบอกโอ้มันแพงแต่ตัวนี้น้ำหนักหนึ่งกิโลซึ่ง โลหะซึ่งเป็นแกนน่าจะเยอะก็คือทั้งทั้งตัวมัน แล้วก็ สินค้า release ก็คือจะออกล็อตแรก สิ้นเดือนนี้เหมือนกัน นะครับท่านใดที่ pre ไปแล้วก็ รอสินค้าเข้ามาแต่ตอนนี้เรื่องขนส่งจะล่าช้า และล็อตแรกน่าจะออกนิดเดียว แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหา นะครับมันผมไม่รู้ว่ามีปัญหาหรือเปล่าแต่ผมเข้าไปดูเนี่ย มันดันมีให้สั่งชุดที่เป็น มือ นะครับ มือ ท่อนแขน หัวไหล่ แล้วก็จะเป็นยางอีกสี่เส้น ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็งงว่าอ้าวเราสั่งของยังไม่ออกเนี่ย ทำไมเขาไม่ใส่มาเขาไม่ทำมาให้มันให้เลย ต้องสั่งแยกซึ่งอันนี้ผมก็งง นะครับงงไหม ของยังไม่ออกคนที่พีไปก็ต้องเออมันออกทีเดียวก็จบแต่มันมีของที่ผมแจ้งก็คือหัวไหล่ มืออ่ามือหัวไหล่ท่อนแขน ล้อ ที่มีปัญหาหรือเขาจะทำบอกว่า เท่าที่ผมแปลได้เนี่ยก็คือมันสามารถ อิสระได้เยอะกว่า นะครับหรืออะไรประมาณนี้แหละพูดง่ายๆน่าจะเป็นนิ้วขยับ ส่วนยางเนี่ยน่าจะเป็นยาง นะครับน่าจะเป็นยางจากที่ใส่ให้มาเป็นพลาสติก อันนี้ก็คือเรื่องแปลกแล้วชุดที่เป็นชุดแก้ไขอ่ะผมเรียกว่าเป็นเหมือน replacement นะครับ part เนี่ยออกน่าจะเดือนมิถุนายน ซึ่งนะครับซึ่ง มันจะไปตรงกับตัว เอ็ม เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ซึ่งเป็นล็อตที่สอง เออ อันนี้ก็คือเรื่องที่งงๆนะครับสั่งของไปเอ้าทำไมเราต้อง ซื้อ replacement อ่า replacement part วะถูกไหมอันนี้ก็ต้องรอ ว่าจะมี feedback หรือความกระจ่างเมื่อของออกแล้วยังไง แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยงามมาก นะครับก็เหมือนกับ อ่า ดี แอล เอ็กซ์ ซึ่งตอนนี้ Toy World ถ้าแปลงร่างได้ต้องยกให้ Toy World นะครับ ที ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์ศูนย์เก้า อ่านะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เอ็ม เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็มาทวงบัลลังก์ นะครับ ความสูงก็คือกันประมาณ สามสิบ เซน แต่ตัวนี้เนี่ยจะหนักตั้ง หนึ่ง กิโลก็ต้องลองดู แต่ตอนนี้ปัญหาของเขาซึ่งนัก สะสม Transformer ซึ่งเห็นโครงเหล็กแล้วเนี่ย โครงแกนของตัว เอ็ม เอ็ม ศูนย์หนึ่ง ก็จะ อาจจะเสียวๆด้านหัวไหล่ ซึ่งแกนหัวไหล่มันค่อนข้างที่จะเล็กมาก แล้วมันเป็นจุดขยับที่เราต้อง เล่นเยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหา ได้ สินค้า release เหมือนเดิมที่ผมแจ้งไปแล้วล็อตแรกเมษาสิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วก็ล็อตที่สองก็คือประมาณมิถุนายน นะครับ ก็จบไปสำหรับตัวที่สองที่จะออกเร็วๆนี้ ต่อมาเป็นตัวที่สามซึ่ง นะครับ คันคัน <laughs> วันนี้เหงื่อแตก อ่ะ ตัวที่สามนะครับ ก็คือ วี ที ศูนย์หนึ่ง บี นะครับ Bounty Hunter ก็คือตัว Ko ของ Unique Toy ยู ที อาร์ ศูนย์ หนึ่ง เปลูคิว นะครับ ยู ที อาร์ ศูนย์หนึ่ง เปลูคิว ซึ่ง ได้ ยู ที Unique Toy เนี่ยโดน Ko ก็คือค่าย Visual Toy ก็คือ วี ที ตัวนี้แหละ และอีกค่ายหนึ่งก็คือ บี เอส แอล นะครับ แต่ในนี้เรายังมาพูดถึงตัวของ วี ที ศูนย์หนึ่ง บี ซึ่ง นะครับกำลังจะออกเร็วๆนี้ ต่างกันยังไงวะ <laughs> ตัวนี้ไม่ต่างกันนะครับ ไม่ได้โอเวอร์ไม่ได้อะไรเลย แต่มาในรูปแบบ Battle Damage ในร่าง robot ก็คือในร่างหุ่น ร่างรถที่เป็น Lamborghini นะครับ เหมือนเดิม สีอาจจะเป็นดำๆ ซึ่งมันก็ดำอยู่แล้ว แต่จุดที่แตกต่างมากๆที่ตาม แล้วเขาบอกด้วยนะ ตัวนี้เป็นสินค้า Limited Limited อีกต่างหาก นะครับ รูปแบบจะเป็น Battle Damage ในร่าง Lockdown ทำสีเป็น Damage นะครับ เละๆ แล้วก็ ไอ้เจ้าหมามันอ่ะ เจ้าหมามันอ่ะ ก็มีรอยนะ ทำเป็นรอย ให้มันแบบ โหดๆนะ นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยที่เป็นร่างหุ่นเนี่ยจะทำเป็นคราบเลอะๆกังๆ ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัวแรกก็คือสีจะสวยๆในร่างหุ่น นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย Visual Toy วี ที เนี่ย ก็ทำตัวนี้ออกมาค่อนข้างแรกๆเนี่ย ดี ศูนย์หนึ่ง เนี่ย วี ที ศูนย์หนึ่ง ไม่ได้ B นะครับ ตัวสีปกติ แต่ล้อหลังๆค่อนข้างที่จะแย่มากนะครับ เขาใช้โมนั่นคุ้มค่ามากละ แล้วมาก็เลยตอนนี้ก็เลยมาทำโมเหลือ <laughs> ก็เลยมาทำตัว Battle Damage นะครับ ได้ Steel Jaw อ่ะหมาเขาน่าจะเป็น Steel Jaw ป่าวะ น่าจะใช่นะ Steel Jaw อ่าหนึ่งตัวนะครับ จากแต่ก่อนให้สองตัว รอบนี้เดี๋ยวผมดูข้อมูลให้นิดหนึ่ง น่าจะมาแค่หนึ่งตัวครับ เจ้า Steel Jaw นะ มาแค่หนึ่งตัวนะครับ ดังนั้น อ่า เดี๋ยวเรื่อง อ่า release นะครับ จะอยู่ที่ปลายเดือน ผมให้สิ้นเดือนเลย ก็คือสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ สำหรับสนนราคาค่าตัวนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่พันปลายๆ หรือ สองพัน นิดๆนะครับ ก็แล้วแต่ร้านค้านะครับ ส่วน สาม ตัวที่พูดมานี้เนี่ยนะครับ ทาง TFBYJ นะครับ ทางร้านผมเองเนี่ย ก็จะเปิดพีให้ทุกท่านได้สั่งกันนะครับ ก็รออัปเดตหน้าเพจใน Facebook TFBYJ นะครับ ก็วันนี้จะมีแค่ สาม ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดอยากทราบเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบข่าวสาร Transformer ของเล่น Transformer นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ คลิปของทาง Channel นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชม สวัสดีครับ